ผู้การกองปราบเตรียมฟ้องกลับครูปรีชาและพวกหากทำตำรวจเสียหาย วันนี้ครับก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด ผู้บังคับการกองปราบปราม ระบุถึงกรณีที่นายปรีชา ใคร่ครวญที่เคยบอกว่าในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จะเข้ายื่นหนังสือถึงพลอากาศเอกประจินจั่นตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้ตรวจสอบการปฏิบัติงานของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และกองบังคับการปราบปราม กรณีทำคดีหวย สามสิบ ล้าน ซึ่งนายปรีชามองว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไม่โปร่งใส โดยพลตำรวจตรีไมตรีกล่าวว่านายปรีชาและพวกอยากจะทำอะไรก็ทำไป ตนเองไม่สนใจอะไรเพราะไม่กระทบกับการปฏิบัติงานในคดี แต่ถ้าหากนายปรีชาและพวกฟ้องมาแล้วไม่ใช่ข้อเท็จจริง หรือทำให้ตำรวจเสียหาย ตนก็จะดำเนินคดีฟ้องกลับทันที ส่วนจะเรียกใครมาสอบสวนเพิ่มไหม ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน แต่ในฝั่งของตนไม่มีอะไรจะสอบสวนเพิ่มเติมแล้ว ด้านพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บังคับการตำรวจสอบสวนกลาง ระบุถึงกรณีนี้โดยเชื่อว่ามีคนยุยงเขียนลายแทงให้นายปรีชาและพวกทำตามเกม ซึ่งการไปร้องกระทรวงยุติธรรมทุกคนมีสิทธิ์และสามารถทำได้เต็มที่ แต่ตนเชื่อว่ากระทรวงยุติธรรมมีงานมากพอแล้ว และมีกฎระเบียบว่าคดีแบบไหนควรรับไว้ ทั้งนี้ยืนยันว่าตำรวจทำตามหน้าที่ทำตามคำสั่งพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างตรงไปตรงมา และทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคดีหวย สามสิบ ล้านที่จังหวัดกาญจนบุรีได้เดินทางมาไกลกว่าที่คิดมาก และดูเหมือนว่าใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะต้องเหนื่อยกับความอลวนกันทุกคน มีการฟ้องร้องเรียนกันไปมาหลายคดี ไม่ว่าจะเป็นเจ้บ้าบิ่น เจ๊พัด และนายแผน ที่ต่างก็ไปร้องเอาผิดตำรวจคณะทำงานในคดี ดอกเตอร์สุกิจร้องสอบมัญญาทนายดังและล่าสุดวันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีสองสาวยื่นร้องสอบมัญญาทนายเพิ่มอีกสองคน จนช่วงเที่ยงของวันเดียวกัน ทนายเดชาก็ได้ไลฟ์ผ่านเพจทนายคลายทุกข์ โดยมีเนื้อหาเตือนคนที่ร้องสอบมัญญาทนายความ ขอให้คิดดีๆ เพราะมีคนต้องรับโทษฐานกลั่นแกล้งหมิ่นประมาทมามากแล้ว และหากร้องสอบมัญญาตน ถ้าตนไม่ผิดก็พร้อมจะดำเนินคดีกลับทันทีรวมทั้งเตือนทนายรุ่นน้องว่าให้ปรามปรามกองเชียร์ไว้บ้าง อย่าสร้างศัตรูเพิ่ม เดี๋ยวจะไปไม่รอด ทนายเดชาเตือนคนร้องมัญญาตน ตนพร้อมดำเนินคดีคืนทันที พร้อมเตือนทนายรุ่นน้องคนดัง อย่าหาศัตรูเพิ่ม เดี๋ยวจะไปไม่รอด จากกรณีที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าพิลาพรบุญเรือง ได้โพสต์ข้อความนะครับระบุว่าในวันอังคารที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลา สิบสามนาฬิกาตนจะเดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนมัญญาทนายความที่ทำตัวไม่เหมาะสมบ้าง แต่ยังไม่ขอบอกว่าเป็นทนายท่านใด ขอบอกไว้แต่เพียงว่าตั้งแต่ติดตามข่าวสารมาหลายคดี ฟังทนายมาหลายคน ยังไม่เคยเห็นทนายท่านใดเหมาะสมกับการถูกร้องเรียนในเรื่องมัญญาเท่าคนนี้มาก่อน ล่าสุดครับเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้โพสต์คลิปไลฟ์โต้ตอบกรณีดังกล่าวว่าที่ผ่านมาตนไม่มีส่วนได้เสียในคดีหวย สามสิบ ล้านบาทและยืนยันว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังของใครพร้อมยืนยันว่าการแสดงความเห็นตามที่ผ่านมาเป็นการทำหน้าที่ในส่วนของสื่อมวลชนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเท่านั้น พร้อมทั้งขอให้ผู้ที่ต้องการให้สอบบรรยาตนกลับไปทำความเข้าใจใหม่เพราะอาจเข้าข่ายจงใจกลั่นแกล้งให้ได้รับความเสียหายได้เนื่องจากในขณะนั้นตนไม่ได้ทำหน้าที่ของทนายและเป็นการทำงานในลักษณะของสื่อมวลชนนอกจากนี้ทนายเดชายังกล่าวถึงทนายรุ่นน้องชื่อดังที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้โดยระบุว่าให้ปรามกองเชียร์บ้างอย่าให้มายุ่งกับตนเพราะตนไม่เคยยุ่งกับใครและยืนยันว่าถ้าตนร้องเรียนมัญญาตกับทนายดังนั้นคงทำไปนานแล้วแต่ตนไม่เคยสนใจและพร้อมยืนยันบทบาทในฐานะสื่อมวลชนว่าสามารถวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้พร้อมทั้งเตือนว่าศัตรูเยอะแล้วอย่าสร้างศัตรูเพิ่มเดี๋ยวจะไปไม่ไหวพี่ไม่เคยร้องเรียนน้องเลยแม้แต่เรื่องเดียวไม่เคยอยู่เบื้องหลังอะไรทั้งนั้น ไปฟังการไลฟ์ของทนายเดชาเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้กันดูครับ
ครับสวัสดีนะครับมีคนขับนะครับอย่ามาใส่ร้ายผมนะฮะเนี่ยนะเอาคนขับหันหน้ามาหน่อยนะนะ <laughs> นะครับนะคนขับก็เป็นทนายนะฮะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผม ขับรถใช้มือถือนะฮะนะเบลเบลก็ใส่นะฮะนะครับนะอย่ายัดข้อหาให้ผมเยอะนะฮะนะครับอ่าสวัสดีหลิวสวัสดี อ่าทุกๆคนนะฮะ นะครับรับปากไปว่าวันนี้เดี๋ยวจะนะครับจะไลฟ์สดนิดหน่อยแต่ปรากฏว่าตั้งแต่เช้ามามีคดีความ เยอะแยะมากมายหลายเรื่องเลยนะครับ นะคดีความหลายคดี ตัดสินนะครับมีทั้งแพ้และชนะเมื่อเช้าก็หลายคดีนะครับก็อยากกราบเรียนนะครับผมก็ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชน ที่เรียนจบกฎหมายนะครับก็มาวิพากษ์วิจารณ์คดีความตามโซเชียลกันเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ นะครับมาวิจารณ์กันเหมือนเดิมในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนที่จบกฎหมายนะครับไม่ใช่ในฐานะทนายความนะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปเชื่อมไปโยงกัน เมื่อเช้ามีข่าวคราวทำนองมีคนปล่อยข่าว นะครับเหมือนทำนองว่าจะมี คนคนหนึ่งจะไปร้องเรียนมัญญาทนายความที่ ไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ก็น่าจะหมายถึงผมนะครับนะครับก็ถ้าสมมุติว่ามีการไปร้องเรียนมัญญาผมผมก็จะดำเนินคดีทันที นะครับจะดำเนินคดีทันทีนะฮะเพราะว่าการที่ผมมาไลฟ์สดนั้นผมไม่ได้มาไลฟ์สดในฐานะที่ผม เป็นทนายในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนซึ่งผมก็มีสิทธิ์และหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสภาทนายความนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยทำให้สภาทนายความเสื่อมเสีย นะครับไม่เคยชวนพรรคพวกไปเปิดวาร์ปหรือถล่มสภาทนายความถ้าวันนี้มีการไปร้องเรียนผมเกี่ยวกับเรื่องมรรยาททนายความที่สภาทนายความตอนบ่ายผมก็จะดำเนินคดีทันทีเลยนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบผมไม่เคยทำให้สภาวิชาชีพเสียหาย ไม่เคยเอาพรรคพวกไปด่าสภาทนายหรืออุปนายก นะครับเพื่อนฝูงในวิชาชีพรู้จักผมดีว่าผมเป็นคนเช่นไรแล้วก็การจัดรายการนั้นจัดรายการในฐานะสื่อมวลชน ถ้าไปร้องเรียนในฐานะทนายความก็เจอดีครับ นะครับได้เจอดีกันแน่รับรองจะมีการดำเนินคดีกลับทันทีอันนี้เรียนให้ทราบก่อนเมื่อเช้ามีมีสถานีโทรทัศน์ถามมานะครับสองสามช่องความจริงวันนี้ผมได้รับเชิญนะครับจะต้องไปออกรายการ โหนกระแสที่ช่องสามก็ นะ ขอบคุณกันชัยหนุ่มน้องรักนะครับนะครับ <laughs> พี่ไปไม่ได้ วันนี้พี่มาทำหน้าที่ทนาย นะครับในช่วงบ่ายพี่ต้องเป็นทนายแต่ช่วงนี้พี่เป็นสื่อมวลชน นะครับผมมีหมวกอยู่สองสามใบนะฮะ นะครับอีกหมวกอีกหนึ่งหมวกคือผมเป็นวิทยากร สอนกฎหมายเพราะฉะนั้น พวกนักร้องเรียนมารยาททนายความอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าอยากจะร้องเรียน มารยาททนายความผมเนี่ยครับก็คิดให้ดีนะครับนะครับถ้าคิดว่าผมทำผิดมารยาททนายความก็ร้องเรียนได้นะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ใน Facebook ในฐานะสื่อมวลชนนะครับซึ่งผมก็ทำหน้าที่สื่อมวลชนแล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองสามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องอะไรก็ได้ นะครับคดีอะไรก็ได้นะเพียงแต่ผมมีความรู้ทางกฎหมายผมก็วิเคราะห์เกี่ยวกับตัวบทกฎหมายเท่านั้นนะครับใครไม่เห็นด้วยคิดว่าผมไปหมิ่นประมาทก็ไปฟ้องเป็นคดีอาญาคดีแพ่งแต่ถ้า ไปร้องเรียนผิดที่ก็เจอดีกันนะครับเจอดีแน่ครับไม่ต้องห่วงครับ หลายๆคนยังไม่ทราบนะครับพวกที่ไปร้องเรียนมรรยาททนายความเนี่ยมีหลายคนต้องติดคุกติดตารางไปแล้วก็มีนะถูกดำเนินคดีทางแพ่งดำเนินคดีหมิ่นประมาทแจ้งความเท็จก็เยอะ อย่าเห็นเป็นเรื่องสนุก นะครับอย่าเห็นเป็นเรื่องสนุกเพราะเพราะคณะกรรมการมรรยาททนายความนั้นคือเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาและเป็นเจ้าพนักงานตรงยาว นะครับเป็นเจ้าพนักงานนะครับตามพรบทนายความสองห้าสองแปดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอย่าเห็นเป็นเรื่องสนุกเตือนก่อน ในเมื่อผมเตือนผ่านสื่อแล้วคนที่ไปร้องยังร้องก็ให้มารู้ไปว่าผมพูดในฐานะสื่อมวลชน นะผมไม่ได้เหมือนทนายความคนอื่นผมเป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์หลายฉบับ เป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ถึงสามฉบับนะฮะนะครับแล้วก็การจัดรายการในช่องทนายคลายทุกข์ พี่น้องสื่อมวลชนก็เป็นพยานได้นะเวลาขึ้นศาลผมก็เอาผู้สื่อข่าวไปเป็นพยานได้เลยว่าผมเป็นสื่อมวลชนคุณจะไปร้องผมว่า ผมเป็นสื่อมวลชนที่เป็นทนายเลยผิดมรรยาททนายก็เท่ากับว่าคุณจงใจกลั่นแกล้งผมให้ได้รับความเสียหายนะครับผมก็จะดำเนินคดีกับคุณนะครับเนื่องจากคนที่จะไปร้องได้ทราบข่าวว่าเป็นกองเชียร์ของทนายดัง ส่วนทนายดังนะครับ ที่กำลังเป็นข่าวเนี่ยผมไม่เคยมีเรื่องราวอะไรกันนะครับอย่างมากก็เป็นพี่เป็นน้องกันมีความเห็นต่างกันนะครับควรจะบอกนะกองเชียร์นะครับว่าอย่ามายุ่งกับผมผมยังไม่ยุ่งอะไรกับคุณเลย ถ้าผมจะร้องเรียนมรรยาททนายความดังที่เป็นข่าวเนี่ยผมทำไปแล้วผมไม่เคยสนใจผมถือว่าเรื่องกันด่ากันไปด่ากันมามันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วผมก็เป็นสื่อมวลชนผมก็วิพากษ์วิจารณ์อะไรได้ สื่อมวลชนหลายช่องก็มีคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมเยอะแยะมากมายนะครับถ้าจะถูกดำเนินคดีก็น่าจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาท นะคุณไปเอาผมติดคุกเลยดีกว่านะฮะ นะครับหรือไม่ก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งอะไรไปแต่ถ้าเกิดจะมาซิกแซก นะแล้วก็มาเล่นงานผมในฐานะสื่อมวลชนก็ลองดูคุณยื่นฟ้องร้องเรียนมรรยาททนายนะทั้งๆที่ผมไม่ได้ทำหน้าที่ทนายคือทำหน้าที่สื่อมวลชนผมก็จะเล่นงานคุณตอนนี้สภาวิชาชีพทนายความนั้นตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องคดีมรรยาทนะการร้องคดีมรรยาทนั้นมันต้องสมเหตุสมผลเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่ว่า นะไม่ชอบใครก็ไปร้องเรียนหรืออะไรต่างๆมันไม่ใช่สนุกสนานแบบนั้น นะกฎเกณฑ์กติกามารยาทในการจะพิจารณาลงโทษคดีมรรยาททนายความนั้นมีรายละเอียดเยอะ นะรู้ไม่จริงกลั่นแกล้งทนายความระวังนะครับนะฮะระวังตัวนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเรื่องอะไรว่าไปแต่การ ไลฟ์สดการพูดทาง เฟซบุ๊ก นะครับของผมในฐานะสื่อมวลชนจำไว้ผมย้ำถ้าคุณยังไม่ทราบคุณลองถามสื่ออื่นที่ว่าผมเป็นสื่อมวลชนหรือเปล่าครับนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะฮะเพราะสื่อมวลชนนั้นมีคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับก็สามารถนำเสนอข่าวตามข้อเท็จจริงการวิพากษ์วิจารณ์ถ้าไม่เหมาะสมพูดจาหยาบคาย นะไม่ให้เกียรติประชาชนหรืออะไรต่างๆคุณก็ไปดำเนินคดีอาญาครับ ไปฟ้องศาลอาญาเลยหรือไปฟ้องแพ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นสื่อมวลชนแล้วคุณไปกลั่นแกล้งผมว่าผมทำหน้าที่ทนายไม่เหมาะสมคุณก็จะถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา นะครับว่าคุณแจ้งความเท็จอันนี้ก็เล่าให้ฟังก่อนนะครับแล้วก็ส่วนทนายความ ดังทั้งหลายที่โหนกระแส นะครับ นำเสนอหรือแชร์ข้อมูลอะไรต่างๆที่เป็นเท็จเกี่ยวกับผมผมจะดำเนินคดีไม่เว้นไว้นะครับ นะครับบอกเลยนะครับน้องๆทนายความที่บางคนนะครับ นะที่ยังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงก็ระวัง นะครับชีวิตจริงนะครับผมเคยกราบเรียนนะ พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนนะครับมันไม่ได้มีอยู่เฉพาะแค่ในมือถือ Facebook นะครับ สังคมจริงๆมันมี นะครับผมทำหน้าที่อะไรไม่เคยทำให้สภาวิชาชีพเสียหายนะครับรู้จักพี่น้องสื่อมวลชนและรู้จักทนายความอาวุโสเกือบทุกคน นะไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียถ้าวันนี้มีใครจะไปร้องเรียนผมทั้งๆที่ผมเป็นสื่อมวลชนแต่ไปร้องว่าเป็นทนายก็ระวังดูระวังระวังนะครับแต่ถ้าคิดว่าแจ๋วจริงก็ลองเลยไม่เป็นไรนะคุณยื่นร้องปุ๊บผมดำเนินคดีปั๊บ นะครับแล้วถ้าเกี่ยวกับทนายดังอยู่เบื้องหลังผมก็จะจัดการ นะฮะ และทนายดังรุ่นน้องผมเนี่ยคนดีเด่นดังเนี่ยนะครับน้องศัตรูเยอะแล้วอย่าสร้างเพิ่มเดี๋ยวจะไปไม่ไหว พี่ไม่เคยร้องเรียนน้องเลยแม้แต่เรื่องเดียวไม่เคยอยู่เบื้องหลังอะไรทั้งนั้น ลองไปหาข้อมูลไปหาพยานหลักฐานไปถามกองปราบ ว่าเดชาอยู่เบื้องหลังใครไม่มีผมอยู่เบื้องหน้าถ้าผมจะด่าใครผมก็ด่าตรงๆผมไม่จำเป็นต้องเกรงใจใครปีนี้อายุห้าสิบห้า ห้าสิบหกแล้ว เป็นทนายความอย่างมากอีกไม่เกิน สี่ห้า ปี อย่าหาเรื่องเพิ่ม นะครับ นะฝากไปยังทนายดังอย่าหาเรื่องเพิ่มพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้องถ้าห้ามปราม พวกที่จะหาเรื่องกับพี่บ่ายนี้ได้ข่าวว่าจะเตรียมการไปร้องสภาทนายถ้าให้หยุดได้หยุดก็ให้หยุดซะแต่ถ้าไม่หยุดก็ยาว เพราะผมไม่ได้ทำหน้าที่ทนายในการจัดรายการนะครับเพียงแต่เป็นสื่อมวลชนที่จบกฎหมาย มีสื่อมวลชนที่จบกฎหมายอีกหลายคนนะครับทำไมไม่ไปร้องครับเยอะแยะเลยครับนะมีหลายคนเลยนะครับตอนนี้ก็ปรากฏสื่อมวลชนที่ถูกดำเนินคดีคือดร.เทอดศักดิ์ ซึ่งผมรู้จักกับท่านดีท่านก็เป็นสื่อมวลชน มันมีกฎหมายคุ้มครองนะครับท่านไปดูคำพิพากษาฎีกานะฮะมันมีกฎหมายคุ้มครองถ้าเรานำเสนอข้อมูลต่างๆไปเนี่ย นะ ตามที่ได้รับข้อมูลมาหรือการวิพากษ์วิจารณ์การวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อมวลชนทุกฉบับครับมันสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ถ้าใครไม่พอใจก็ไปฟ้องแพ่งฟ้องอาญา นะสื่อมวลชนหลายคนก็ถูกดำเนินคดีอาญาแพ่งคุณไปฟ้องอาญาเลย ถ้าคุณคิดว่าผมทำผิดทำอะไรคุณได้รับความเสียหายยังไงคุณไปร้องแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหาย การแกล้งผมในฐานะสื่อมวลชนที่จบกฎหมายเนี่ยนะครับแล้วคุณไปร้องเรียนมารยาทคุณไม่ใช่ผู้เสียหายคุณได้รับความเสียหายอะไร นะคุณเป็นตัวแทนของใครคุณก็ต้องถูกดำเนินคดีกลับอันนี้เรียนให้ทราบนะครับเดี๋ยวจะไม่รู้ นะฝากไปยังทนายดังว่าให้ ห้ามปรามลูกเพจ คราวที่แล้วคุณด่าอุปนายกด่าสภาทนายความตอนนี้คุณหาเรื่องเพิ่มเดี๋ยวคุณจะเจอ ผมไม่เคยร้องเรียนอะไรเกี่ยวกับทนายดังเลย ไม่เคยชักชวนใครไปร้องเรียนทนายดำให้ทนายดัง นะ น้องไปคิดดีๆอย่าให้มันมีเรื่องเพิ่มทุกวันนี้ก็เยอะแล้วนะครับอย่าหาเรื่องเพิ่มเชื่อพี่ นะพี่รักน้องเหมือนเดิมเราไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันแค่มีความเห็นในคดีหวยต่างกันนะครับอันนี้เล่าให้ฟัง จบไปเรื่องพวกที่ข่มขู่ร้องมาญาติ ผมแจ้งแล้วคุณได้รับข่าวข่าวสารทางสื่อมวลชนทุกฉบับแล้วในขณะนี้ถ้าคุณยังยืนยันที่จะร้องเรียนผมในฐานะทนายความผมถือว่าผมเตือนแล้วก็จะไม่ลดลาวาศอกกับคุณนะครับเรื่องแรกนะครับนะครับย้ำนะครับถ้าผมทำผิดในฐานะสื่อมวลชนไปดำเนินคดีอาญาไปดำเนินคดีแพ่งนะครับอันนี้คือเรื่องแรกจบ อีกเรื่องหนึ่งตั้งใจจะมาพูดวันนี้นะครับก็เสียเวลานะครับเนื่องจากว่ามีคดีความวันนี้เยอะในฐานะทนายตอนบ่ายแต่ตอนนี้ฐานะสื่อมวลชนก็คือเรื่องที่ทนายหมวดจรูญมาโพสต์นะครับเมื่อวานนี้ว่า ครูปรีชากับลุงจรูญนะจะจูงมือกันแล้วสามารถหาข้อตกลงกันได้นะครับ นะครับ ส่วนตัวของผมนะครับก็อยากฝากไปยังทนายหมวดจรูญนะครับว่าเป็นความคิดที่ดีมาก น้องควรจะคิดตั้งนานแล้วพี่เคยบอกแล้วว่าคดีเนี้ยนะมันเป็นแค่คดีธรรมดาธรรมดานะมีคนหนึ่งอ้างว่าเก็บอ่ามีคนหนึ่งอ้างว่าถูกหวยอีกคนหนึ่งอ้างว่าอ่าหวยของตัวเองแค่แย่งหวยกันมีคนสองคนทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องความผิดต่อส่วนตัวเป็นเรื่องทางแพ่งเพราะฉะนั้นทนายของหมวดจรูญที่มาโพสต์เมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ มันน่าจะคุยกันตกลงกันให้จบไป อันไหนผิดพลาดไลฟ์สดในกับสถานีโทรทัศน์ก็ โอนสายเข้ามาแล้วครับตะกี้ช่องวันนะครับนะครับผมก็คงจะไม่ไปออกช่องไหนแล้วเนี่ยสถานีโทรทัศน์โทรเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ก็หลายช่องถามผมมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ทนายหมวดจรูญเนี่ยนะครับ ในการโพสต์เมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่ดีมากสถานีโทรทัศน์โทรเข้ามาตลอดนะฮะเนี่ยมันทำให้ผมไลฟ์สดมีปัญหา นะครับเนี่ยดูคนขับผมแล้วเนี่ยทั้งสวยทั้งน่ารัก
สวัสดีค่ะ
นะนะ นะครับเนี่ยดูนะ นี่เนี่ยนี่ครูมาลัยแล้วเนี่ยเดี๋ยวหาไม่ได้ขับ
ไฟแดงพอดีค่ะไฟแดงพอดี
ไฟแดงมาดีเลยนะนะ
ไฟแดงพอดีค่ะ
ติดไฟแดงนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทนายทนายทนายของหมวดจรูญนะครับเมื่อวานนี้โพสต์ดีมากถ้า หมวดจรูญกับปรีชาตกลงก็ได้ก็จบครับไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับศาลไม่ต้องไปวุ่นวายกับตำรวจ นะเข้าใจผิดก็ถอนฟ้องแจ้งความเงินทองแบ่งกันไปวินวินนะขอโทษขอโพยคุณจะไปทะเลาะกันทำไม นะทนายก็สร้างชื่อมาจนถึงบัดนี้แล้วดังแล้วเป็นที่ยอมรับของสังคม นะนะครับสถานีโทรทัศน์ก็โทรอยู่นั่นแหละนะผมก็ยังไลฟ์ไม่เสร็จนะฮะนะครับก็ก็เกิดว่าทนายหมวดจรูญกับทนายของครูปรีชาตกลงกันได้ดีก็จบสักทีนึงหวยเนี่ยสองสามเดือนแล้ว ไม่ต้องไปหาร้องเรียนสภาทนาย ไปที่โน่นที่นี่ นะทำให้เสียเวลาเวลานะครับอันนี้ก็เล่าเล่าให้ฟัง นะครับเสียเวลาเวลาเปล่าๆนะครับไม่ไม่เกิดประโยชน์เพราะนั้นก็อยากจะฝากนะครับดีมากครับ นะข้อเสนอของทนายหมวดจรูญดีมาก ผมเคยบอกแล้วว่า
สัญญาณหลุด
ครับมาแล้วครับสัญญาณหลุดชั่วคราวต้องขอโทษด้วยผมเคยบอกแล้วว่าคดีหวยเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ต้องมาให้กองปราบจัดการเราค่อยๆคุยกันไปวันนี้ทนายหมวดจรูญทนายครูปรีชาคุยกันก็จบแล้วก็ขอโทษขอโพยกันไปอย่าไปก่อเรื่องสร้างเรื่องอะไรบานปลายเลยตอนนี้เรื่องก็เยอะแยะแล้วนะครับก็หวังว่าทนายหมวดจรูญกับทนายครูปรีชาจะคุยกันจบจริงไหมจ๊ะ
จริงค่ะ
นะเอาแล้วบอกดิอยากให้เขาจบกันไหมเนี่ย
ก็ดีจบได้เร็วๆก็ดีค่ะ
อ่ะดีไหม
ดีค่ะ
บอกเขาที่บอกอย่าทะเลาะกันเลย นะบอกหน่อย
<laughs> อย่าทะเลาะกันเลยนะคะถ้าจบเร็วๆก็เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายค่ะเพราะทะเลาะ
ดีไหม
ทะเลาะกันไปก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้แก่ใครอะค่ะ
เหรอนะ หันหน้าก็หากันอภัยกันนะ เออเอาไปหนู นะครับเนี่ยทนายสาวสวยเนี่ยครับนะนะน้องบีมยังบอกเลยนะตกลงกันเอ่อขอโทษขอโพยกันไปจบนะผมเองไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรนะครับอย่าโยงนะครับอย่าหาเรื่องใส่ตัวจะมาทะเลาะกับผมผมในเป็นสื่อมวลชนมาจัดรายการเนี่ย นะไม่ได้มาเป็นทนายจัดรายการนะมันคนละอย่างกันนะครับ นะครับเข้าใจนะก็ฝากไว้แล้วก็อยากให้ทนายหมวดจรูญทนายครูปรีชาคุยกันแล้วจบเร็วๆนะรักนะจุ๊บจุ๊บแล้วบ่ายนี้ใครอยากจะไปร้องเรียนมรรยาทเนี่ยลองไปถามทนายหมวดจรูญดู <laughs> ว่าควรจะก่อเรื่องเพิ่มไหมแต่ถ้าอยากมีเรื่องเพิ่มก็ว่าไปอย่าลืมผมย้ำนะครับว่าผมเป็นสื่อมวลชนคุณจะไปบอกว่า <laughs> ผมผิดมรรยาททนายนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะรักทุกคนจากทนายคลายทุกข์เป็นรายการที่ให้ความรู้ทางกฎหมายเท่านั้นนะครับ สื่อมวลชนมีกฎหมายคุ้มครองถ้าอยากจะ หาเรื่องกับทนายเดชาไปฟ้องศาลอาญาไปฟ้องศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายมาอย่าไปผิดที่พอไปผิดที่ปุ๊บคุณก็ยังไม่รู้ว่านะคณะกรรมการมรรยาททนายความคือเจ้าพนักงาน พอคุณไปร้องเรียนแล้วในเมื่อผมไม่ได้ทำผิดในฐานะ ทนายความนะครับแล้วคุณไปร้องเรียนคุณก็จะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จ หน้าที่การงานของคุณก็มีคุณดูให้ดี ลองไปศึกษาข้อกฎหมายดูให้ดีอย่าหลงเชื่อกองเชียร์ เขากำลังจะจบกันอยู่แล้วอย่าตกเป็นเหยื่อ นะทนายครูจรูญโพสต์เมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่ดีผมชมเลยน้อง น้องทำดีแล้วจับมือกับครูปรีชาเดี๋ยวจบ ทุกอย่างจะจบ แล้วไม่ต้องไปทะเลาะกันหรอกมันไม่ได้เลยหรอกมันคดีเล็กๆน้อยๆแจ้งความเท็จมันก็ ไม่เคยทำผิดมาก่อนนะรับสารภาพก็รอลงอาญาแล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องหนักเรื่องหนาหวยเหยของใครก็แบ่งปันกันไป เท่าไหร่ยังไงวินวินน้องทำถูกต้องเมื่อวานนี้แล้วอย่าให้หยุด หาเรื่องอย่าสร้างศัตรูเพิ่มเชื่อพี่พี่เคยบอกแล้วว่าน้องมาไกลแล้วดีเด่นดังขนาดนี้ นะมีคนติดตามเยอะแยะเป็นที่เคารพนับถือของสังคมอย่าหาเรื่องเพิ่มเชื่อพี่ นะครับแล้วคนที่เป็นกองเชียร์อย่าลืมนะครับ คณะกรรมการมรรยาททนายความเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายให้คิดดีๆทนายเดชาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องหวยไม่ได้อยู่เบื้องหลังอะไรใครนะผมมีงานทำเยอะ และผมมีหมวกหลายใบที่กำลังพูดอยู่นี้เป็นสื่อมวลชน เวลาถ้าเกิดใครร้องเรียนผมผมก็ต้องเอา บรรณาธิการข่าวนะครับเพื่อนผมที่เป็นนักข่าวไปเป็นพยานนะแล้วคุณถ้าคุณร้องผิดที่ผมเป็นสื่อมวลชนคุณบอกว่าผมทำหน้าที่ทนายผิดมรรยาท นะอะไรก็แล้วแต่คุยโม้โอ้อวดอะไรของคุณน่ะพูดจาหยาบคายอะไรเนี่ยไอ้ที่คุณจะร้องอ่ะระวังคุณต้องไปคิดให้ดีๆแต่ถ้าคุณ
ค่ะต่อในตึกเหมือนเดิมเนาะ
อ่าแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากทำต่อไปก็ทำแต่จำไว้ผมต้องการให้ทั้งปรีชาและจรูญตกลงกันได้จับมือเราคนไทยด้วยกันนะ น้องทนายที่รักและพี่น้องสื่อมวลชนโปรดทราบผมพูดชัดเจนใครบิดเบือนข่าวผมจะดำเนินคดีทันทีเลยนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เกรงใจอะไรใครอยู่แล้วเพราะว่าเราทำดีต้องเริ่มได้ดีนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับอ่าสวัสดีพี่เขาหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่า